อาตมาจะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟัง <coughs> มี สมัยก่อนเนาะที่วัดมีงานฉลองปอยหลวงเนี่ย งานฉลองวัดอย่างฉลองวิหารฉลองวัดเนี่ย ทางเหนือนี่จะมีประเพณีแห่ครัวทานเข้าวัด ครัวทานนี่สมัยก่อนนี่เขาก็จะใส่ล้อบัว ใส่ล้อบัวตอนสมัยนั้นยังไม่มีรถยนต์เกลืออย่างปัจจุบันนี้ ญาติโยมเขาก็จะสมมติสายใต้เนี่ยเขาก็จะชุมนุมกันเอาล้อบัว ใส่ ครัวทานมาเป็นเรียงเป็นแถว ด้านเหนือโน่นก็ใส่เรียงมาเป็นแถวด้านทิศตะวันตกก็เรียงมาด้านทิศตะวันออกก็เรียงมา เอามาเข้าวัดเนี่ย มีลุงคนหนึ่ง แกเป็นคนที่ใจดีใจบุญใจกุศลตอนนั้นน่ะก่อนที่ จะฉลองวัด แกเกิดตายตายแล้วแกฟื้นโยม แกเกิดตายแล้วแกฟื้นแกตายไปแล้ว ตอนที่ยังไม่ได้ฉลองทันวันฉลองแต่แกเตรียมแกเตรียมของไว้หมด แกเตรียมของของแกไว้หมดอย่างอย่างสมมติแกจะใส่จตุปัจจัยพันบาทอย่างเงี้ยนะสมัยนั้นน่ะแกก็แลกก็ตังทำเป็นใบรูปใบโพ รูปใบโพแกก็ตังเสียบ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 ใบสตังสมัยนั้นตังหายาก ใบบาทนี่ก็ถือว่าเต็มที่เลยแหละใส่ไป สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทอย่างเงี้ย แกเตรียมไม้เรียวเนี่ยอย่างที่ปักต้นเนี่ย ที่เอาเสียบสตังเนี่ยต้น ต้นขวทานสังฆทานแกแกก็ตีแกหุ้มกระดาษแก คนเดียวแก แกทำของแกอย่างเตรียมไว้ว่าจะเอางานปล่อยหลวงเนี่ยฉลองวิหารหลังนั้น แกก็ทำของแกไว้อย่างดีเลย จนอยู่มาวันหนึ่งแกนอนหลับแล้วแกตายไปโอ้ไม่ทันได้ฉลอง ญาติเขาก็สมัยนั้นอาตมายังเป็นเด็กวัดอยู่ อ่าเขาก็มาบอกหลวงพ่อโอ้ย อ่าโยมแกตายไปแล้ว หลวงพ่อก็ไปบ้าน <coughs> ไปบ้านอยู่ไปเยี่ยมศพ <coughs> อยู่ๆมาเนี่ย แกฟื้นมา แกฟื้นมาได้ได้ไปได้สองวันนะโยมไปได้สองวัน เขาก็ใส่โลงใส่นี่ไว้แล้วแกลุกขึ้นมาเลยล่ะลุกในโลงกระตุกตะกระ โลงมีเหมือนกับมันสั่นน่ะ เขาก็เปิดฝาโลงออกแกก็ทำตาปิบๆแกฟื้นขึ้นมา สมัยก่อนนิยมเอาศพไว้บ้าน พอตอนที่แกฟื้นมาเนี่ยแกเขาก็ช่วยกันยกขึ้นมา แกเล่าให้ฟังหมด จิตที่แกตั้งปณิธานจะถวายต้นใบโพธิ์ฉลองวัดเนี่ย มันรอแกแกเห็นหมดแกเห็นทั้งของคนอื่นด้วย ทั้งทั้งที่ ที่จิตแกเนี่ยยังตอนวันวันงานยังไม่เริ่มอ่ะ แต่แกไปเห็นก่อนแล้วเห็นกองบุญกุศลแกเนี่ยแกปลื้มปิติและทีนี้ ยมทูตบอกว่าแกยังไม่ถึงเวลาตาย ก็ให้รีบไปสร้างบุญต่อ แกก็เลยได้กลับมาแล้วก็มาทำบุญฉลองวัดนี่แหละโยม กองบุญกองกุศลแกเนี่ยที่แกเตรียมไว้เนี่ยแกเห็นในนิมิตเลยแกเห็นก่อนที่แกไป แสดงว่าบุญเนี่ยมารอรับเจ้าของแล้ว บุญเนี่ยมารอรับเจ้าของไว้แล้วคือบุญเนี่ยมารอรับเอาตอนที่ ที่แกสิ้นไปเนี่ยแต่กองบุญนี่ก็ไปเห็น รอเจ้าของคือเป็นต้นปักไว้เรียบร้อยเพราะใจแกทำก่อนโยม ใจแกสร้างก่อนใจแกทำก่อน พอแกตายเนี่ยแกก็ถึงได้ไปเห็นสิ่งที่แกทำไว้ ทีนี้บุญแกมีแกไม่ตายก็เลยได้กลับมา แกก็มาทำบุญทอด ทำบุญถวายต้นเงินต้นทองของแกต่อไป อย่างเนี้ย ญาติโยมทั้งหลาย บุญที่กุศลที่คนเราสร้างนะไม่หายไปไหน มันจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ คนที่เกิดมาอยากจนข้นแค้นก็เพราะตัวเองไม่สร้าง ตัวเองไม่ทำถึงได้ขัดสนยิ่งนัก บางทีจะไปอ้อนวอนให้ใครช่วยแสนจะลำบากเพราะว่าเราไม่มีเคย อาตมาเองนะญาติโยมทุกวันนี้ ปีปีหนึ่งเนี่ยต้องต้องถวายข้าวสาร ให้สำนักเรียน บาลีอย่างวัดพระธาตุหริภุญชัย วัดพระพุทธบาทตากผ้าหริภุญเนี่ย หลายวัดอะเอาให้แจกทานไปเนี่ย อาตมาสังเกตอาตมานะอย่างอาตมาไปไหนเนี่ยอาตมาก็ไม่อับ ไม่จนเวลาเนี่ยอย่างสมมติไปนั่งฉันอาหารในร้านเนี่ย โยมเขาก็ไปด้วย ปรากฏว่า โยมก็สั่งอาหารมาให้เสร็จก็มีคนมาบอกว่า อาหารที่ถวายให้หลวงพ่อเนี่ยอาตมา เขาบอกว่าขอเป็นเจ้าภาพวันนี้วันเกิดผม วันนี้วันเกิดผมขอขอทำบุญกับหลวงพ่อเถอะว่าอย่างเงี้ย อาตมาก็แปลกใจไม่ใช่ครั้งเดียวโยมเป็นบรรลุกันตัวตัวกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เรื่องเหตุการณ์แบบเนี้ย พอเราจะประสบด้วยตนเราเองว่าเออเราเป็นผู้ให้เนี่ยบุญไม่หายบุญไม่สูญหาย บุญจะติดตามเราไปทุกเมื่อทุกโอกาส เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเรามีจิตใจอันสะอาดมีจิตใจอันบริสุทธิ์เวลาเราสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย มันจะติดตามเราตัวเราไปเหมือนเงาติดตามตัวเราทำบาปก็ได้บาปอย่าง สมัยนั้น คุณไพศาลแสนชัยจะมาทำกุฏิหลังหลังไม้สักที่ติดประตูที่เราเดินจะผ่านเมื่อกี้น่ะที่เสาต้นใหญ่ๆนั่นน่ะ แต่มาขุดแล้วก็พบโครงกระดูกสองโครงตรงนั้น คุณไพศาลมาช่วยนิมิตบอกว่ามันยังมีอีกหลายโครงครูบา มันยังมี เลย กำแพงวัด ออกไปอีกตั้งสิบกว่าโครง สมัยนั้น เป็นสมัยที่น้ำปิงผ่านด้านนี้หน้าวัดนี่เนี่ยที่ร่องน้ำเนี่ย น้ำปิงมันผ่านนี่ตอนหลังมา ตอนนั้นมันลงนี่ลงลงที่ หลังโรงเรียนชุมชนเนี่ย เลยนี่ไปเลยวัดนี่ไปสักสองร้อยเมตรเนี่ย สมัยนั้น น้ำปิงผ่านนี่ คุณไพศาลบอกว่าเจ้า สมัย ศึก หน้าด่านของเจ้าแม่จามเทวี เฝ้าดักรอ ดักรอเฝ้าข้าศึกอยู่ตรงนี้ ฝ่าย ข้าศึกจากขุนหลวงวิลังค่า มาทางเรือก็มาประสบตรงหน้าวัดเนี่ยตรง ตรงที่สี่แยกเนี่ย สี่แยกหน้าวัดเนี่ย เกิดมาด่านหน้าประจันด่านหน้าฟันกันฆ่ากัน ตายศพยังอยู่นั่นยังหลายโครงอยู่ที่ถนนกลางถนนโน่น มีอยู่สองคน คุณไพศาลบอกนายปกกับนางแถ สมัยนั้นนี่ กุฏิหลังนั้น ที่ ที่เป็นกุฏิไม้น่ะ มันเป็นศาลาชั้นเดียวเป็นโรงเรียนโรงเรียนในวัดเนี่ย แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ไปนอนเนี่ยโอ้ผีดุ บางทีมันลากเสือลากสาดเอา เอาดื้อๆอย่างนั้นน่ะมันหลอก แต่คนเฒ่าคนแก่ที่ท่านจิตขั้นแข็งท่านไม่กลัวผีท่านก็นอนปฏิบัติกรรมฐานภาวนาไป ตรงนั้นแหละที่สองโครงที่แล้วออกมาอาตมาก็บังสุกุลแล้วก็ทำกุฏิหลังนั้นแทนที่ไม่ได้ออกก็ยังอีกเยอะฝากถนนโน่น ฆ่ากันโยมทรัพย์สมบัติก็มาตก อยู่ตรงห้องสมุดเนี่ยหน้าวัดเนี่ย ตอนนั้นมันจะมีต้น จามจุลีต้นฉำฉาแบบเนี้ย หนึ่งต้นอยู่นั่น ใต้นั้นมีพระพุทธรูปเอาเรือลงตอนเป็นกลางแม่น้ำ ฆ่ากันเรือก็จมลง พระพุทธรูปก็จมลงตรงนั้น ตายกับเด็กพวกนั้นทหารพวกนั้นก็เกิดกลับมาเกิดอีกก็ไม่เกิดไกลแล้วเกิดแถวหน้าบ้านหน้าหน้าแถวนั้นอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ บอกให้รู้ว่าเออภพชาติคนเรานี่ตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วยังวนเวียนเกิดเพราะแรงอาฆาตที่มันฆ่ากันได้ปฏิบัตินะ ถ้ามีงานปล่อยหลวงงานฉลองวัดเมื่อไหร่นะถ้ามีครัวทานแห่เข้ามานะโยม วัดสันปยางเนี่ยนะมีตีกันทุกปีเลย สมัยก่อนนะตอนหลังอาตมาไม่ได้ค่อยฉลองมัน เดี๋ยวก็ถ้าฉลองเมื่อใดก็มีตีกันทุกปี ผีสองก๊กโยม ผีสองก๊ก ก็ที่ว่านี่แหละ ก๊กก๊กเหนือกับก๊กใต้นี่แหละก๊กของ อ่าหน้าด่านพวกขุนหลวงวิลังคะ ก๊กหน้าด่านของเจ้าแม่จามเทวีมาประจันกันตรงนี้ มันเข้าสิงคนโยม มันเข้าสิงคน เวลาบ้านเหนือแห่มาอย่างเงี้ย ไอ้ก๊กบ้านผีทางเหนือก็เข้าสิงพอมันกินเหล้านี่ กินเหล้ามันก็ฟ้อนรำทำเพลง ทางนี้ทางใต้นี้ไปก็ฟ้อนทางผีทางนี้ก็เข้าแทรก ลำดาบจะฟันกันเนี่ยโยม โอ้มันเป็นเรื่องนี่บางทีตีกันในวัดมีทุกทุกครั้งทางงานฉลองวัดมีอะไร ก็ยังอาฆาตกันอยู่ถึงเดี๋ยวนี้ลองคิดดูสินี่เห็นไหม ไม่อโหสิกรรมกัน ก็ยังเป็นศพก็ ศพทับศพอยู่นั่นน่ะ มันก็ศพทับศพ ก็ขุดออกมาเวลามันเป็นถนนเราจะขุดยังไง ปล่อยมันอยู่งั้นท่านอยู่ในวัดนี่ค่อยมาถอนออกมานี่หลายศพละ แล้วมานั่งคิดเออ ชีวิตคนเรานี่วัฏฏะสงสาร กรวดน้ำให้ ก็ยังไม่ได้รับเพราะว่าแรงอาฆาตยังมีกันอยู่ไม่ไอ้ที่คงไปเกิดก็คงเบาบางแหละได้ไปเกิดไปก็คงมีแหละ แต่ที่นี่ไอ้ที่ไม่ไม่อโหสิกรรมกันเลือดตกยางออกอาฆาตพยาบาทกัน ก็อย่างที่ว่าเนี่ยมีงานปล่อยหลวงเมื่อไหร่ก็ตีกันเมื่อนั้นแหละ บ้านเหนือบ้านใต้ก็ โอ้ยังก็ เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันอ่ะ มันถึง เห็นหน้ากันก็ตีกันทันทีเลยเหมือนมันจำได้มันผุดมาจาก ที่ที่ตายนั่นแหละ เนี่ยคือสิ่งที่เราจะเห็นว่าเออภพชาติมันไม่ได้จบง่ายๆเนาะ ภพชาติในวนเวียนกันอยู่ฆ่ากันตายยิงกันตาย แถวนั้นหน้าวัดนั่นที่หนึ่งที่หลังวัดนี่ที่หนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ก็น้ำลงตรงนี้น้ำคุ้งน้ำแควน้ำหมุนน้ำวน เรือล่มนี่หลายต่อหลายสมัยนั้น เรือล่มตรงเนี้ยตรงตรงสี่แยกหลังวัดนี่นั่นหน้าวัดนี่หลังวัด อันนั้นก็ดูตมาถอนเนี่ยตอนก่อนนึง รถชนที่โค้งหลังวัดเนี่ยเป็นร้อยร้อยศพโยม เนี่ยเป็นร้อยร้อยศพ ตมาต้องถอนออกปิดถนน ทำบุญเอาพระมาทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ ย้ายที่ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว ถ้า รถชนนะเสาไฟฟ้าทุกต้นตั้งแต่ต้นนี้เป็นต้นไป สี่ห้าต้นเนี่ยจนถึงโค้งต้นโค้งนั่นนะ หัวกะโหลกเนี่ยขับรถเร็วนะหัวหัวเนี่ย ไปถูกใส่เหลี่ยมเหลี่ยมเสาพอดีพอดีเสาไฟฟ้า ไม่เมียสมองเละหมดผมนี่บางทีติดกันเป็นกระจุกอยู่ตรงนั้น อ้าวย้ายจากนั่นก็ไปเอาตรงโน้นอีกนะหน้าวัดนั่น บางทีก็ถอนออกอีกโอ้ลำบากเพราะว่าอาฆาตกันผี อาฆาตไม่รู้จักจะผ่อนไม่รู้จักอโหสิกรรม หยาดน้ำกรวดน้ำให้เท่านั้นเองเข้าเท่าที่จะทำได้ สัมภเวสีผีเปรตพวกเนี้ยบางทีก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะว่าเขายังต้องการบุญกุศลอยู่ เพราะนั้นถ้าตายไปยังพบอย่างนี้แล้วยาก ที่จะได้มาเป็นสุขเพราะนั้นเรามีชีวิตอยู่เนี่ย ที่พูดเนี่ยก็คืออยากจะให้โยมจะเข้าใจว่าเราสร้างชีวิตเรา เราเริ่มทำชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้ให้ดี อย่างที่พาโยมทำเนี่ยทานศีลภาวนาโยมอย่าละ